เบอร์12เบอร์10นี่ฮะเบอร์4ได้นะ
แย่แล้วครับรถไถดั้มกรีนครับ
ทำเครื่องใหม่ครับ
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องถอดหรอกครู
นี่
ไม่ต้องถอดข้างเดียว
ไม่ต้องถอดมันจำนี่ก่อน
เป็นอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลย ดันดินอยู่ดีๆนะครับวิ่งเข้ามาหาอู่อย่างรวดเร็วเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูครับ ว่าไงครับเซต้า
มันไม่แรง
มันไม่แรง
มันเชื่อไม่ดี
โอ้ต้องมาปรับจูนใหม่ครับ
จุนหามตา
อ๋อนี่ครับ หักครับโอ้แสดงว่าคนแรงกว่ารถนะนี่
ใช่
นี่ครับตัว control ผ่านหน้าครับหักครับ นี่ครับเราต้องถอดแล้วให้ช่างเชื่อมให้ เพื่อจะกลับไปจวดอีก
เดี๋ยวโอ้ยลืมไปทางนี้มันเป็นตัวด้านเดียวถอดนี่ก่อน
เดี๋ยวผมถอดนี้ออกก่อน
ถอดนี่ก็ได้ถอดนี่จะได้ง่ายสลับกัน เอาคีม
ตัวนี้ดีกว่ามั้ง
นะ
ไอ้ตัวบน
เอาตัวนี้ง่ายกว่า
ตัวนั้นง่ายกว่า
อันนี้ต้องใช้คีมทางอีก
แล้วถ้าเราซ่อมเองอย่างนี้นี่ศูนย์เขาไม่บ้านนี่
โอ้ยศูนย์เลย
เรา
โอ้ต้องรอศูนย์มาแล้วนี่แจ้งศูนย์
มาติดดิ
เฮ้ยแล้วเราถอดอย่างนี้เราจะรู้ตำแหน่งมันว่ามันวางตรงไหน
รู้ครับรู้
เอารู้ก็มันเข้าล็อกเดิมไงเรา
ครับ รู้จะรู้เสียเต้ารู้จะรู้
แค่เชื่อมเสร็จปุ๊บมันอยู่ข้างล่างยังไงนะ
<laughs> เอาขาเหยียบเลยเนาะ
เดี๋ยวดูด้วย
มันต้องมีตำแหน่งมันไม่ใช่
ดูก่อนเนอะดูตำแหน่งมันก่อน อันนี้ลงสุด
จุย
อยู่เนาะ มากกว่า
นี่ลงสุดแล้ว
อันนี้ลงสุดนะ ลงสุดเอาอันนั้นมาขีดเลยใส่น็อตนั่นเลย เราประกบเข้า ประกบเข้ามีหาอะไรก็ขีด
เลยครับเดี๋ยว
แล้วก็ขีด ไหนตำแหน่งตัวเองตรงไหนก็ขีดเลยแม่ เนี่ย ไม่ได้ขีดเลย
มันดึงไง
ดึงขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ไหม
งัดขึ้นแล้วเนาะ
มันหักแกนนั่นนี่
ครับหักแกนใน
มันหักแกนในนั่นนี่เนี่ยมันมีนี่ มันหักแกนใน
ไม่ใช่มันต้องถอดแกนตัวนี้ออกมาป่ะครับ
ต้องถอดแกน ใช่หักแกนในต้องถอดตัวนี้
ครับ
นี่ถอดแต่ตัวนี้ออกไม่ออกว่ะถอดแต่ตัวนี้
มันเชื่อมไม่ได้ เชื่อมไม่ได้
แกนเป็นแกนข้างใน
แกนในดูตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นบูทประคอง
แกนในมันหักนี่ ไม่ใช่แกนในมันหักเลยนี่
แกน
เออคุณน้อย
มันหักแกนใน
เออ
นี่
มันไม่ได้เชื่อมติดตรงนี้นะ
เยอะจังนะ
ไม่ได้เชื่อมตรงนี้เป็นตัว
ตานี้ใช้ชั้นนี่
ตัวเดือยเลยใช่ไหมครับ
เป็นบาร์หมุนเฉยๆเนี่ย
นั่นแหละ
มีตัวนี้ไหม ไอ้คีมไอ้ที่เรากำแล้วมันอ้า
ทิมทาง
คิมทาง
คีมทางมีไหมครับ
ต้องถามช่างอ่ะถามดูตุ้มถามช่างเลย
บอก เอาเลย
อ๋อ นี่แกนมันใช่ไหมครับ
ไม่เจอมัน
ตัวเล็กข้างใน
จะมีเดือยอยู่ข้างในตัวนั้นตัวครอบมันเฉยตัวบาง
อ๋อ เป็นบูทมัน
ทีมไม่ขาดมีไม่มี ทีมไม่ขาด
ใช่ไหม จะแต่ทาโร่หน่อย
มีอะไรที่เขา
ช่วย
ระวังมันหายเด้อ
ระวังกระเด็น
หาย
นี่แหละเขาเรียกว่ากินขา
หายแล้วหาไม่ได้ ไม่มีอะไรใส่นะ
เลย
เพราะว่ามัน
ตาประกอบเป็นไหมนี่ถอดนี่ โอ้ระบบมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ใช่ ทุกขั้นตอน
เราบอกให้เสียตังค์
ขาดอีกแล้ว
ถ้าไม่มีความชำนาญก็ จะถอดยากหน่อยนะครับนี่ ต้องใช้ความชำนาญสูง
ข้อนี้ไม่น่าจะออกอยู่หรออ๋อ ตัวนี้
เดา
นี่ก็ได้คุณครูครับมาช่วย เพราะว่าคุณครูนี่ประสบการณ์เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถไถ
เจ๊งมาแล้วครับ
<laughs>
ไม่อยากพูดครับ
รถไถนี่ 2-3 คันนะครับ รถเกี่ยวอีกประมาณ 3-4 คัน รถเกี่ยว4 คันนะครูเนาะ
สี่คัน
4 คันนะครับคูโบต้า
แรงทุกคัน
แรงทุกคัน
ฟังทุกคัน
พังทุกคัน
<laughs>
ไม่มีผ้าโอ้ย
ดาวนี่ใจ ดาวนี่ไงดาวครับ
นี่มาไม่ไอ้
เราเหรอ รู้เราเหรอ
ผ้า
ยกคีมั้งคือดอกมั้ง นักคีมาจาก
นี่
เตะอาคี
ตีไม่มีนะบะ นี่เป็นสลักตรงนี้เดี๋ยวครู
ฮะ
นี่
สละห้อง
บาท
โอ้เงียบเหรอ
สละปั๊บดึงตัวนี้ออกเลยพลุ
ดาว ชู
มันไม่ต้องถอดตัวนี้ ไม่เนาะ
ตัวกระดาษ ไว้เนาะ
เออตัวนี้โอ้
นี่เอาผ้าเนี่ย
โหเรายาวเลย
เอากัน
จริง
เดี๋ยว
เขาซื้อมาไปโยนให้ขึ้นเลย
ตัวตะปู ละดัง
ซื้อของมาบ่เบิ่ง
ไอ้ดาวนี่มั้งเงี้ยจริง ตัวใบกราวเงี้ย ไว้มันใจเด้
นี่ถอดนี่ไหม ถอดนี่ นี่
ไหน
นี่ถอดนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
ถอดไม่ได้มันมีครีม
บีบเลยเนี่ย
นี่เว้ยมันครีมงานเนาะ
เดี๋ยวครูไปหาครีมอยู่
ไม่ได้เราจะตุ้งอย่างงี้
เอาแล้วไปตอกเอาข้างนอก
ง่าย
นี่มันจับเอา
เดี๋ยวก็ทำไง
ส่วนรถดำก็รอไปก่อนนะครับ ซ่อมก่อนเพราะว่าถ้าเทอัดกองก็จะดันยาก
ตอก
เรียบร้อยครับถอดมาแล้ว
ไอ้ก็ตอก เบื่อจริงดิสอีละตอก
ไม่เชื่อมย่อเลย
เชื่อมเลยไม่ได้ป่ะ
เชื่อมเลย
เชื่อมไม่เจ็บบูดเลย
อ๋อติดบูท
นอกจากจะปาดบูทออกนิดหนึ่ง เนี่ยก็เชื่อมไปมันก็ติดบูทเหมือนเดิมถ้าเชื่อมมันเชื่อมไม่ได้นานหรอก
เอาเจาะก่อนแล้วเนาะ เจาะ
ไอ้ตัวไหนมันดึงไอ้ตัวนี้บอกมันดึงพี่ ใช่ไหม
ครับครับฮะ
นี่ไอ้ตัวนี้เรามันยกขึ้น
ไหน
ดัน
ไม่ใช่อันนี้มันเป็น ถอยหน้าถอยหลังนี่ไม่ใช่ป่ะ ยกป่ะ
นี่จะตำแหน่งมันอ่ะคุณดูตำแหน่งยาก
เอ๊ะมีปัญหาหรอกทำเราก็ใส่อย่าเพิ่งใส่กรอบแล้วก็ ดู
อยู่นี่แหละ ใช่ไหมจ๊ะ อยู่นี่นะมันตรงนี้นี่เนาะ
โอ้ใส่กิ๊บล็อกหลายชั้นเลย
โอ้อะไรคูต้า มาเสียงอยู่ นี่อย่า
อืม
ไหน โอ้นี่งูตราจ้ะ
ไปแล้วฮะ กูไม่จับไว้หน่อย
พี่จำไม่ทันว่าจะจำอยู่
ลงช่อง
<laughs> ไม่ทันไม่ทัน
ลงช่องเขาเด้งตรง ช่อง
โอ้บินแล้วครับ
นี่
เห็นยัง
โอ้เจอแล้ว
โอ้บินครับบิน ดีที่เจอครับไม่งั้นก็ต้องไปวิ่งหาครับ
เสียเวลา
ที่ร้านอะไร
เชื่อมเลยเขานี่มีรอยเดิมอยู่ เอ้าให้ช่างเขาเชื่อมให้
มันจะอยู่ไหมครับ มันจะนูนออกมาไม่ใช่ปะ
นูน
นูนแล้ว
มันเวลาเราใส่ไปมันได้ไหม
ได้ไหมคุณ
เราต้องเจียตรงนี้ออก
เจียแกนนี่ปะ
มีทางหนึ่ง คือต้องเจียนี่ออกก่อน
อย่าบ่าตัวนี้ออกก่อนใช่ไหม
ใช่ แต่มันมีร่องเก่าอยู่นั่น
ต้องให้ตำแหน่งเดิมใช่ไหมครับ
ตำแหน่งเดิม แค่นั้นแหละเราไม่ได้ขีดไว้เนาะแต่แรก
เอาไปให้แกดู
แล้วช่างเอาไป
พวกจิ๊บพวกอะไร
ตาเดี๋ยวเจนตัวเจนหมดบัตรหมดนะ
บอส
แล้วนี่อะไรนี่
แหวน
วันนี้สละป่ะ
มาสลักเลย
โอ้คนตัดหญ้านี่ทำไมหนวกหูเลย เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์คนตัดหญ้าก่อน